Hi everyone, welcome to our class again. Now you stay with Teacher Buslani. สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะคาบที่สองกันแล้วนะคะ ในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษอยู่กับครูมุสลานีเช่นเคยนะคะ รอบที่แล้วครูได้สอนไปเกี่ยวกับการทักทายหรือ greetings ในภาษาอังกฤษโดยใช้คำว่า hi และ hello เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในคาบนี้นะคะมีความน่าสนใจมากกว่านะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับอะไรนั้นนะคะครูมีคลิปวิดีโอนะคะน่ารักนะคะ ให้พวกเราได้ร้องและก็เต้นตามด้วยนะคะ ถ้านะคะนักเรียนพร้อมแล้วนะคะโอเค พร้อมกันยังเอ่ย Are you ready? พร้อมกันแล้วนะคะ Let's go ไปกันเลยนะคะ
Hello, hello, everyone.
Hello, hello, teacher.
Sit down, sit down and listen to me. Look around the classroom, what do you see?
A table, a table, I see a table.
That's right, that's right, that's what we see. Hello, hello, everyone.
Hello, hello, teacher.
Sit down, sit down and listen to me. Look around the classroom, what do you see?
A chair, a chair, I see a chair.
That's right, that's right, that's what we see.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอที่ครูได้ให้นักเรียนดูไปนะคะ สนุกกันไหมคะ ใครสามารถเต้นกันได้บ้าง เก่งมากๆเลยนะคะ เต้นกันง่าย ๆเลยนะคะ ร้องก็ไม่ยากมากนะคะอ่าพอจะนึกได้ยังคะว่านะคะ สิ่งที่ครูจะสอนพวกเราไปในวันนี้เกี่ยวกับอะไรคะอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นก็คือเกี่ยวกับอ่า classroom นั่นเองนะคะ classroom แปลว่าอะไรนะคะนักเรียน อ่าบางคนเข้าใจแล้วรู้แล้วนะคะความหมายเดี๋ยวครูจะอธิบายมานะคะอ่าโอเค เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลย Unit หนึ่งนะคะอ่าบทที่หนึ่งนะคะ Hello there นะคะยังต่อเนื่องกับบทที่แล้วอยู่อีกนะคะหัวข้อเดิมนะคะ โอเคมานะคะ vocabulary นะคะ vocabulary ก็คือคำศัพท์นะคะที่มีอยู่ในนะคะหน้านี้นะคะในบทนี้มีอะไรบ้างนะคะอ่านักเรียนลองสังเกตดูค่ะ มีนะคะมีห้องนะคะห้องอะไรเอ่ยโอ้โหนะคะมีกระดานนะคะมีเก้าอี้หลายๆตัวอยู่ข้างในนะคะ น่าจะเป็นห้อง นะคะห้องเรียนนั่นเองค่ะห้องเรียนในภาษาอังกฤษเราอ่านออกเสียงว่า classroom อ่านักเรียนอ่านตามนะคะ classroom โอเคเก่งมากนะคะ classroom นะคะ classroom แปลว่า ห้องเรียนนั่นเองนะคะโดยจะสะกดด้วยตัว C L A S S R L L O M นะคะ classroom แปลว่าห้องเรียนนะคะ ต่อไปมาดูนะคะรูปที่สองเลยนะคะ อ่ามานะคะรูปที่สองนี้นะคะเป็นคุณครูคนสวยนะคะที่กำลังชี้เอาไม้นะคะไปชี้ที่กระดาษนะคะ อ่าเรานะคะคงไม่ต้องบอกว่าเป็นใครนะคะคือครูนั่นเองนะคะอ่าหลายคนอาจจะนึกคำศัพท์นี้ได้นะคะ คำนี้นะคะในภาษาอังกฤษเราจะอ่านออกเสียงว่า teacher อ่านักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมๆกันสิคะ teacher เก่งมากๆเลยนะคะ teacher นะคะ teacher นั่นเองนะคะ T นะคะเราจะสะกดด้วยตัว T E A C H E R นั่นเองนะคะไม่ยากนะคะจำไว้ด้วยนะคะคำศัพท์เหล่านี้เดี๋ยวนะคะตัว exercise เนี่ยครูจะถามคำศัพท์เหล่านี้ครั้งหนึ่งนะคะก่อนจบบทเรียนนะคะต่อไปเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะคะมีอีกนะคะไปเลย มาดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลยนะคะคำที่สามนะคะที่เกี่ยวกับ vocabulary ในหน้านี้นะคะในบทเรียนนี้นะคะ ก็คืออ่านะคะเห็นไหมคะมีเด็กผู้ชายสองคนกอดคอกันนะคะกอดคอกันเอ๊ะแสดงว่าเขาสองคนนี้เป็น แฟนกันเหรอคะไม่ใช่นะคะไม่ใช่เป็นแฟนกันนะคะเขาเป็น เพื่อนรักกันนั่นเองนะคะเพื่อนนะคะในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า friend นะคะ friend อ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ friend นะคะเราสะกดด้วยคำว่า F R I E N D นะคะ friend แปลว่าเพื่อนนะคะ ต่อไปนะคะมาดูตัวต่อไปก็คือตัวอะไรเอ่ยน่ารักไหมคะอืมมีแถบดำนะคะ แถบดำลายขาวนะคะแบบนี้นะคะตัวนี้เราอ่านออกเสียงว่า อะไรคะ อ่านออกเสียงว่า Raccoon นะคะคำนี้นะคะ raccoon นะคะ เราจะเน้นเสียงที่อยู่ข้างหลังนะคะ raccoon นะคะ ตัวนี้นะคะ raccoon นะคะ R A C O O N นะคะ R A C O O N นะคะ raccoon นะคะก็แปลว่า raccoon ตามศัพท์ไปเลยนะคะทับศัพท์ไปเลยนะคะอ่านะคะคำศัพท์ก็มีอยู่ สี่ คำเท่านี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดู I have one story to tell you about the classroom. Are you ready to listen it? Yeah. Are you ready? Yes. Okay, let's go. ไปกันเลย ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ทั้ง สี่ คำแล้วนะคะ ครูก็มีเรื่องที่จะเล่านะคะ ให้นักเรียนฟังนะคะอ่ะให้นักเรียนเอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปในหน้าที่ หก นะคะ เปิดหน้านี้นะคะ เปิดหน้านี้ประกอบเลยนะคะ โอเคนะอ่ะไปฟังกันเลย เรื่องจะเป็นยังไงนั้นอ่า my classroom นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ เป็นการทักทายกันในห้องนะคะ greeting in the classroom นะคะ โอเค มีรูปภาพให้ดูด้วยนะคะอ่ะข้อที่สองเขาบอก look ดูนะคะ and listen และฟังนั่นเองนะคะ นักเรียนฟังตั้งใจฟังให้ดีนะคะ มีนะคะในห้องนี้ใน classroom เนี้ค่ะ มีนักเรียนอยู่สองคนนะคะอ่าคนนี้นะคะ นักเรียนผมหยิกเนี่ยทักทายกับเพื่อนนะคะ บอกว่า this is my classroom นะคะ นี่คือห้องเรียนของฉันเองนะอ่าคนนี้นะคะ เอ๊ะ แนะนำแนะนำห้องเรียนแสดงว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นนักเรียนใหม่นั่นเองนะคะอ่านักเรียนใหม่บอกว่า wow it is big โอ้โห ใหญ่จังนะคะโอ้มาดูตอนที่สองค่ะ มา มาดูตอนที่สองต่อนะคะ เด็กชายผมหยิกบอกว่า this is my teacher Missus Blake นี่คือนักอ่า นี่คือครูของฉันเองนะคะ มีชื่อว่า Blake นะคะ แล้วคุณครูคนสวยก็เลยตอบบอกว่า hello สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เป็นการทักทาย ซึ่งก่อนหน้านี้ครูได้อธิบายให้พวกเราฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไม่รอช้าเดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะ ในหน้าต่อไปเลยค่ะ โอเคนะคะ มาถึงตอนที่สามกันแล้วนะคะอ่านะคะเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันต่อนะคะ เด็กชายผมหยิกนะคะ ต้องการแนะนำเพื่อนของเขานะคะ เพื่อนใหม่ของเขาให้กับครูได้รู้จักนะคะ โดยที่เขาพูดออกไปว่า Missus Blake, this is my friend Matt โอเคนะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Missus Blake, this is my friend Matt นะคะ แสดงว่านะคะ นักเรียนใหม่คนนี้ค่ะ เพื่อนใหม่ของเขามีชื่อว่า Matt นะคะ แล้วก็คุณครูก็เลยตอบไปว่า How are you? How are you? โดยการนะคะอ่านะคะทำมือแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นะคะเพื่อนใหม่ก็เลยตอบว่า Fine, thank you. Fine, thank you. ขอบคุณนะคะ เขาบอกว่าสบายดี ขอบคุณนะคะ ต่อไปมาดูในตอนต่อไปเลยนะคะอ่าคอลัมน์ที่สี่ค่ะ เขาบอกว่าอ่าเป็นยังไงเอ่ยนะคะ นักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะ จากตอนที่สามเนี่ยนะคะ จะมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะอาอยู่ในกระเป๋านะคะ พอมาตอนที่สี่เป็นยังไงคะ ออกมาโผล่ออกมาเลยนะคะ ทั้งตัวเลย แล้วก็ถือดอกไม้นะคะ ด้วย โอ้โห น่ารักจังเลยนะคะ raccoon นะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนใหม่ก็เลยแนะนำนะคะ สัตว์เลี้ยงที่เขาพามาด้วยบอกว่า this is Rune my raccoon นะคะ นี่คือรูนนะ เนี่ยก็คือสัตว์เลี้ยงของฉันเอง raccoon ของฉันเอง แล้วก็ทีนี้นะคะ raccoon ก็เลยยื่นดอกไม้ โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะ ยื่นดอกไม้ไปให้คุณครูเห็นไหมคะ ครูเนี้ยยิ้มมากเลยนะคะ อ่า ยิ้มหวานเลยนะคะ ดีใจนะคะ โอเค โอ้ นะคะ ครูก็เลยบอกว่า oh thank you โอเค ว่า โอ้ ขอบคุณนะ น่ารักจังเลยนะคะ ทีนี้เด็กชายผมหยิกนะคะ ก็เลยหัวเราะตาม ฮ่าฮ่าฮ่านะคะ ด้วยความเอ่อน่ารักของตัวแรคคูนนะคะ โอเคนะคะ สนุกกันไหมคะ เรื่องนี้นะคะ การทักทายโดยทั่วไปนะคะ ที่เราเจอเพื่อนใหม่นะคะ เราทักทายลักษณะนี้นะคะ หวังว่าจะเอาไปใช้กันได้นะคะ หลังจากที่เราได้ฟังนะคะเรื่องราวนะคะของเด็กนักเรียนสองคนแล้วก็กับครูอีกคนหนึ่งนะคะอ่าในนี้นะคะ หลังจากนี้จะมีนะคะแบบทดสอบ exercise นะคะให้พวกเราได้ทำกันนิดนึงนะคะ เน้นย้ำเรื่องของนะคะคำศัพท์ที่ครูได้สอนไปสี่ตัวนะคะสี่คำศัพท์เขาบอกว่ายังไงเอ่ยนะคะ uh, match the word with the pictures นะคะ match the word with the picture ก็คือให้จับคู่นะคะคำศัพท์กับรูปภาพนั่นเองนะคะ มีคำศัพท์คำแรกค่ะคำว่า classroom นะคะตะกี้ครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ classroom ข้อที่สองค่ะคำว่า raccoon นะคะ ข้อที่สามคือคำว่า teacher นะคะ teacher ครูมีรูปภาพอยู่สองรูป แต่มีคำศัพท์อยู่สามคำนะคะคำแรกคือคำว่าอ่าคำแรกนะคะก็คือไอ้รูปแรกก็คือรูปครูนะคะ รูปที่สองคือรูปอะไรเอ่ย อะไรคะอ่านะคะ เป็นรูปของอ่าห้องเรียนนะคะ ลองดูนะคะ classroom แปลว่าอะไรนะคะนักเรียน ลองนึกดูสิ Classroom แปลว่าคุณครูไหม ไม่ใช่ raccoon ไม่ใช่นะคะ teacher อันไหนนะ teacher อ่าเราพยายามโยงเส้นอันคำศัพท์ที่เรามั่นใจไปก่อนนะคะ teacher ก็น่าจะแปลว่าอะไรคะ ครู เธอก็โยงมาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็นะคะคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายคือคำว่าอะไรเอ่ย classroom นั่นเองนะคะ คู่กับตัวนี้เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะสองคำสองคำศัพท์ในหน้านี้นะคะ แต่ครูได้นำเสนอไปสี่ตัวนะคะสี่คำศัพท์นั่นเองนะคะ ไม่ยากนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูที่การบ้านที่พวกเราต้องทำค่ะ ต่อไปมาถึงการบ้านที่พวกเราต้องทำส่งครูแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวให้เราหยิบนะคะ แบบฝึกเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปยังหน้าที่หกและหน้าที่เจ็ดนะคะ วันนี้นะคะครูให้พวกเราทำสองหน้านะคะ ไม่มากนะคะ แต่ว่ามีสี่ตอนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายทีละตอนให้นักเรียนเข้าใจนะคะ นักเรียนจะได้ทำถูกต้องนะคะ โอเคไปกันเลยนะคะ homework นะคะ แปลว่าการบ้านนะคะคำสั่งมีอยู่ว่าให้นักเรียนนั้นนะคะทำแบบฝึกในหน้าที่หกในตอนที่หนึ่งนะคะรูปภาพมีดังนี้นะคะคำสั่งบอกว่า look and trace นะคะ ดูแล้วก็เขียนตามเส้นประนะคะตรงนี้นะ then read and match นะคะ ให้นักเรียนอ่านนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้นักเรียนอ่านแล้วก็จับคู่นะคะคำศัพท์กับรูปภาพนะคะ เดี๋ยวครูเขียนเป็นตัวอย่างให้สักหนึ่งข้อนะคะอาจจะไม่สวยมาก แต่เวลานักเรียนเขียนเขียนให้สวยๆนะคะ ตอนนี้ครูเขียนกับเมาส์นะคะใช้ยากหน่อย T นะคะ ตามด้วย E A อ๋อใหญ่ๆหน่อย C H E N R นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเขียนเสร็จแล้วเขาบอกว่ายังไงคะ ให้อ่านนะ อันนี้อ่านว่ายังไงคะ teacher teacher นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ยดูที่รูปภาพนะคะ ถ้าเรามั่นใจ teacher เอ๊ะ ก่อนหน้านี้แปลว่าอะไรนะคะ ครูหรือเปล่านะ อ่า ถ้าสมมุติว่าเรามั่นใจว่าเป็นครู เธอก็โยงมาที่รูปภาพนี้เลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ข้ออื่นๆก็เช่นกัน ให้เราเขียนตามเส้นประ หลังจากนั้นก็โยงเส้นนะคะ ง่ายๆ เข้าใจหรือยังเอ่ยนะคะ หวังว่าจะทำกันได้นะ ต่อไปไปดูตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ มาถึงตอนที่สองนะคะอ่าคำสั่งบอกว่านะคะ ให้ทำหน้าที่หกเช่นกันนะคะ แต่ว่าตอนที่สองนะคะคำสั่งบอกว่า read and Circle นะคะ อ่านแล้วก็วงกลมค่ะนักเรียนนะคะ วงกลม A หรือไม่ก็ B นะคะเอ่อมีสองข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่านะคะ คนนี้นะคะทักทายบอกว่า Hello, what's your name? สวัสดี เธอชื่ออะไรหรออ่า A บอกว่า Bye B ตอบว่า I'm Jane อ่าความเป็นไปได้อันไหนเอ่ย ถ้าเรามั่นใจ A เราก็วง A แบบนี้นะคะ วงด้วยดินสอ แต่ถ้าเรามั่นใจ B เราก็วง B นะคะ ข้อที่สองเรียนลองไปหาดูไปอ่านนะคะว่า how are you แปลว่าอะไรแล้วนะ ถ้าใครไม่เข้าใจย้อนไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะ ไปดูตอนต่อไปเลย ค่ะ ต่อไปมาดูในหน้าที่เจ็ดนะคะ ตอนที่สามนะคะอ่าจะเป็นการบ้านแบบนี้นะคะ อ่ารูปภาพขึ้นมาแล้วนะคะ บอกว่า listen and match นะคะ ฟังนะคะ listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและนะคะ match แปลว่าจับคู่โยงเส้นเหมือนกันนะคะ จับคู่โยงเส้นเหมือนกัน เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ให้นักเรียนทำตามคลิปนี้เลยนะคะเอ่อคนแรกนะคะ หมายเลขที่หนึ่งเขาบอกว่านะคะ เขาบอกว่า This is my teacher Missus Blake อ่า นี่เป็นคำพูด ถ้านักเรียนสงสัยสามารถดูจากในหนังสือได้นะคะคำพูดนี้นะคะคำพูดนี้มีอยู่ในหนังสือด้วยนะคะ คนนี้พูดว่าอ่า This is my teacher Missus Blake ใครแล้วนะที่ชื่อ Blake ถ้าเรามั่นใจนะคะอ่า Blake น่าจะเป็น A หรือ B ถ้าเรามั่นใจ B เราก็โยงไปที่ B แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขสองเขาบอกว่านะคะ คนนี้นะ บอกว่า This is my raccoon นะคะ Rune นะคะ มีชื่อเล่นๆก็คือ Rune นะคะอ่าตรงกับ A หรือ B นะคะ ตรงกับ A หรือ B ให้นักเรียนโยงเส้นไปเลยโอเคนะคะครูทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คนนี้บอกว่า This is my teacher Missus Blake ข้อที่สองนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้บอกว่า This is my raccoon Rune นะคะ อันนี้นะคะเป็นคำตอบนะคะ ลองทบทวนดูต่อไปค่ะ ไปดูที่แบบฝึกตอนสุดท้ายเลยค่ะ ต่อไปมาถึงแบบฝึกตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตอนที่สี่ในหน้าที่เจ็ดนะคะ อ่า รูปภาพขึ้นมาเลยนะคะคำสั่งบอกว่า look อ่า เห็นไหมคะ อันนี้ใช้บ่อยๆ นักเรียนจำไว้ด้วยนะคะคำศัพท์นี้นะ แปลว่าอะไร look แปลว่าดูนะคะ อ่า แล้วก็อะไรคะ look and complete นะคะอ่าเติมนะคะ เติมในช่องว่างให้สมบูรณ์นั่นเองนะคะ ในกล่องสี่เหลี่ยมค่ะเขาบอกว่า teacher นะคะ how are you ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นั้นแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเอามาแล้วนะคะ เอามาใส่แล้ว แล้วก็มีคำว่า friend แล้วก็ fine นะคะ fine ทีนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า hello Bob how are you เขาใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองมันมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าต่อท้ายด้วยคำว่า thank you thank you แปลว่าขอบคุณ อะไรนะ มีคนถามว่าเธอสบายดีไหม เธอจะตอบว่ายังไงคะ อ่า นะคะ เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งจากสามตัวเลือกนี้นะคะ เอาเลือกมาใส่ สมมุติ เอ๊ะ เรามั่นใจว่า เฮ้ย teacher ไม่ใช่แน่นอนนะคะเอ่อ friend ก็ใช่ไหม ถ้าเรามั่นใจคำว่า fine นะคะ เราก็เอาคำนี้นะคะ มาเขียนนะคะ มาเขียนตรงนี้เลยนะคะ fine นะคะ fine เสร็จทีนี้พอเขียนเสร็จแล้วให้เราขีดค่าแบบนี้นะคะ จะได้ไม่สับสนกับข้อที่เราเรายังไม่ได้เขียนนะคะ โอเคนะคะเอ่อแล้วก็ข้ออื่นๆ นักเรียนลองอ่านดูนะคะ หรือให้ผู้ปกครองช่วยอ่านก็ได้นะคะ แล้วก็เอ่อเอามาใส่ให้ครบทั้งสี่ช่องนะคะนะคะ การบ้านก็มีเท่านี้นะคะ วันนี้นะคะเอ่อสำหรับครูก็นะคะ ไปคลิปต่อไปเลยค่ะมาถึงสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะ ครูก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งนักเรียนนะคะ นักเรียนทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือในการเรียนในระบบออนไลน์แบบนี้นะคะ หวังว่านะคะนักเรียนทุกคนเนี่ยจะเข้าใจในเนื้อหาที่ครูได้สอนไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ส่งงานที่ครูสั่งด้วยนะคะสามารถส่งไปทาง ไลน์นะคะ ไลน์กลุ่มส่งงานที่ครูได้แนบไว้นะคะ ได้แนบไว้ แล้วก็หวังว่านะคะ นักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอนะคะ ในคาบต่อไปกับครูนาซอฟะนะคะสำหรับครูก็รับหน้าที่เพียงเท่านี้นะคะ ครูต้องกล่าวคำว่า see you next time bye bye.